สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ศาลอาญากรุงเทพใต้นัดฟังคำสั่งเพิกถอนการปล่อยตัวชั่วคราวนางสาวเนติพรเสน่ห์สังคมหรือบุ้งทะลุวังและนางสาวทันตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันแกนนำกลุ่มทะลุวังจำเลยในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองจากกรณีจำเลยได้กระทำการโพสต์สำรวจความเห็นเรื่องขบวนเสด็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก่อนหน้านี้จำเลยทั้งสองได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแต่ได้กระทำผิดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวของศาล กรณีเมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาจำเลยได้ชุมนุมขับไล่นายนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์สมาชิกวุฒิสภาบริเวณด้านหน้ากระทรวงวัฒนธรรมออกจากตำแหน่งสวเนื่องจากนายนวรัตน์ไม่เสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลขณะนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีพนักงานสอบสวนสน.ปทุมวันจึงยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนการให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยทั้งสอง นางสาวทันตะวันเดินทางมาพร้อมกับกลุ่มคนที่มาให้กำลังใจมีสีหน้าสดใสแต่งกายธีมเทศกาลคริสต์มาส ด้านนางสาวเนติพรหรือบุ้งซึ่งศาลนัดไต่สวนคดีละเมิดอำนาจศาลจากกรณีวิวาทกับเจ้าพนักงานตำรวจศาลอาญากรุงเทพใต้เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาอีกหนึ่งคดีมีอาการป่วยท้องเสียไม่สามารถเดินทางมาฟังคำสั่งศาลได้ โดยก่อนจะขึ้นฟังคำสั่งนางสาวทันตะวันบอกว่าส่วนตัวไม่มีความกังวลใจอะไรถ้าศาลมีคำสั่งถอนประกันตนก็แค่เปลี่ยนที่ต้องสู้จากข้างนอกเป็นข้างในเรือนจำแต่หากศาลไม่สั่งถอนประกันตัวตนก็ต่อสู้คดีอยู่ข้างนอกต่อไป ก่อนหน้านี้ตนได้พูดคุยกับแม่ซึ่งแม่ได้บอกกับตนว่าเย็นนี้แม่จะรอกอดตนซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าจะตอบแม่ว่าอะไรดีเพราะต้องรอคำสั่งศาลว่าจะให้เพิกถอนการประกันตัวหรือไม่ส่วนบุ้งเองตนได้มีโอกาสพูดคุยกับบุ้งบ้างซึ่งตัวบุ้งเองก็ไม่มีความกังวลใจเหมือนกับตน นางสาวทันตะวันมองว่าการที่พนักงานสอบสวนยื่นคำร้องถอนประกันตัวในคดีนี้นั้นเป็นสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลอย่างมากเพราะสิ่งที่ตนกับเพื่อนเรียกร้องมาโดยตลอดเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการขอยื่นประกันตัวหรือเรื่องการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็ตามเพราะก่อนหน้านี้ตนกับเพื่อนเรียกร้องด้วยความประนีประนอมมาโดยตลอดแต่กลุ่มผู้มีอำนาจไม่ฟังตนจึงทำให้พวกตนจำเป็นต้องเรียกร้องรุนแรงขึ้นและเป็นเหตุให้กลุ่มคนเหล่านั้นมองพวกตนว่าเป็นเด็กเกรี้ยวกราด ถึงแม้มีการเปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้วแต่สถานการณ์ดำเนินคดีกับนักกิจกรรมทางการเมืองยังเหมือนเดิมและมีแนวโน้มค่อนข้างแย่ลงกว่าเดิมด้วยเพราะยังมีคนต้องติดคุกจากที่ทางการเมืองอยู่เรื่อยๆนำซ้ำคนที่ติดคุกอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ประกันตัวออกมาแล้วทำไมรัฐบาลชุดนี้ถึงกล้าเรียกตัวเองว่ารัฐบาลประชาธิปไตยทั้งๆที่ยังจับคนเห็นต่างเข้าคุกตนอยากให้รัฐบาลเร่งรัดแก้ไขปัญหาเรื่องกระบวนการยุติธรรมและการดำเนินคดีภายใต้หลักสิทธิมนุษยชนแบบเอาจริงเอาจัง ด้านทนายความนายกฤษดางนุจจรัตน์บอกว่าศาลเลื่อนนัดฟังคำสั่งถอนประกันตัวในคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองออกไปเป็นวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากนางสาวเนติพรป่วยโดยยื่นใบรับรองแพทย์แต่ในส่วนคดีละเมิดอำนาจศาลซึ่งผู้อำนวยการประจำศาลอาญากรุงเทพใต้ยื่นคำร้องศาลจะดำเนินการไต่สวนเลยคาดว่าเป็นการไต่สวนพยานฝ่ายผู้ร้อง
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ